สวัสดีครับ วันนี้นายแพทย์ Wasawat Muninthorn นะครับผมจะมาพูดเรื่อง Clinical Board Review ใน Spine Series นะครับผมของ Youmans เจ็ด Edition นะครับ บท สองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบเอ็ด สองร้อยแปดสิบสอง นะครับผม ก็อย่างเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เป็นการสรุปแค่ประเด็นสำคัญนะครับผม ก็ช่วยในการไกด์ในการอ่านหนังสือได้นะครับผม อันนี้ก็เดิมๆนะครับผม อ่าครับผม เริ่มที่บท สองร้อยแปดสิบ นะครับผม Differential Diagnosis ของ Spinal Disease นะครับผม ก็คือตัวบทจะคือเขียนค่อนข้างยาวมากนะครับผม เป็นการพูดให้ทุกคนเห็น Picture นะครับผมว่า Clinical Presentation ของ Back Pain จะมาแบบไหนได้บ้างนะครับผม แต่ที่ผมลองไปนั่งอ่านทั้งหมดแล้วประเด็นสาระสำคัญก็คือจะถูกสรุปรวมอยู่ใน Figure สองแปดศูนย์ขีดหนึ่ง นี่แล้วนะครับผม ว่าแบ่งออกเป็นยังไงนะครับ หลักๆก็คือเขาจะดูว่าตัว Spinal นะครับผม Pain นะฮะ มันเป็น Spinal Pain Radicular Pain และมี Neuro Deficit ร่วมด้วยหรือไม่นะครับผม คือมาด้วยอาการเด่นเรื่อง pain นะครับผม อีกซีกหนึ่งจะมาด้วยเรื่องอาการเด่นเรื่อง deficit เราจะดูเรื่องมี pain ด้วยหรือเปล่านะฮะ ก็ถ้ามาด้วยเรื่อง pain เขาก็ differential diagnosis นะครับผมว่าลักษณะของ pain เนี่ยมันจะช่วยพอบอกได้ไหมว่า lesion อยู่ตรงไหนนะฮะ ถ้า acute localized pain นะครับผมก็จะเป็นพวกแบบ trauma ที่มันค่อนข้าง abrupt onset นะครับผม หรือไม่ก็พวกแบบ mechanic นะครับผม axial skeleton fracture พวกนี้เป็นต้นนะฮะ ถ้า mechanical pain เป็นหลักแบบเป็นนานๆ ตอนที่คนไข้ขยับนะครับผมอยู่เฉยๆจะดีขึ้นนะครับผม ยืนนานเดินนานเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับผม เป็น axial pain อย่างมากเลยนะครับผม ก็จะเป็นพวก degenerative มักจะเจอคนไข้อายุเยอะนะครับผม หรือไม่ก็เป็นพวกที่ยืนบางท่านานๆนะครับ musculoligamentous strain นะครับผม หรือไม่เป็นพวกแบบ disc herniation นะครับผม disc เสียหายบางทีไม่ได้กด nerve root อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัว disc นะครับผมจะมีพวกแบบ sinovertebral branch ที่วิ่งมาเลี้ยงนะครับผมของตัว dorsal root ganglia นะครับ เลยทำให้มีอาการ pain ได้นะครับผมที่คนไข้อยู่พวกท่าทำให้ disc มันมีความดันเพิ่มขึ้นอย่างเช่น ยืนแล้วก้มนานๆอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับผม หรือนั่งอะไรพวกนี้ครับผม จะทำให้เหมือนแบบปวดขึ้นมาครับ เป็น discogenic pain ได้นะครับผม หรือนอกจากนั้นก็พวก spondylolisthesis scoliosis อะไรพวกนี้ที่เป็นความเสียสมดุลของกล้ามเนื้อนะฮะ อย่างเช่น คนที่ด้านหนึ่งยุบด้านหนึ่งเป็น convexity ของ scoliosis เงี้ยของกล้ามเนื้ออีกด้านหนึ่งจะเกร็งตัวมากกว่าเพื่อชดเชย symmetry ที่เสียไปนะครับผม ส่วน pain ที่สัมพันธ์กับพวก morning stiffness นะฮะ ก็จะเกี่ยวกับพวกเรื่องเกี่ยวกับ rheumatoid arthritis นะครับผม หรือไม่ก็พวก ankylosing spondylitis พวกนี้นะครับผม ส่วนเป็น pain ที่แบบว่าสัมพันธ์กับเรื่องการนอนราบแล้วก็ตอนกลางคืนนะครับผม ตรงนี้เราจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าน่าเกี่ยวพันกับพวก neoplastic นะครับผม แล้วก็พวกเกี่ยวกับพวก tumor ทั้งหลายตรงนี้ดอกจันไว้ก่อนนะครับผม สาเหตุเกิดจากเขาเชื่อว่าตอนที่เรานอนหลับอยู่หรือไอจามเบ่งอะไรพวกนี้นะครับผม นอนราบลงไปนะครับผม venous pressure ที่วิ่งอยู่ใน spinal นะครับผมที่ drain กลับมานะครับผมจะความดันจะสูงขึ้นเลยทำให้เกิดมีการ congestion แล้วก็จะบวมมากขึ้นนะครับผมจากการพวกแบบว่ามัน tension พวกนี้นะครับผมเวลาเราไอจาม Valsalva maneuver พวกนี้จะทำให้ปวดมากขึ้นได้นะครับผม หรือ pain ที่สัมพันธ์กับพวกไข้แล้วก็ weight loss นะครับผมก็จะคล่อมๆกันอยู่พวกนี้นะครับผมบางทีเป็นพวก chronic infection ได้นะครับผมพวก ที บี เอย abscess นี้ครับผมที่อาการซ่อนๆน้อยๆเอยหรือเป็นพวก osteomyelitis ครับผมที่ติดเชื้ออยู่ลึกนะครับผม ก็ในบทนี้นอกจากนี้นะครับผมเขาก็จะมีตัดมาว่าตัว differential diagnosis นะครับผมที่ตรงพูดตรงนี้ครับผม benign axial skeleton tumor malignant axial skeleton tumor เนี่ยมีอะไรได้บ้างนะครับผมก็ไล่ดูตามนี้นะครับผมเป็นได้หมดเลยนะครับผมส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะเป็นพวกแบบ benign นะครับผมแล้วก็เป็น primary tumor นะครับผม แต่ก็อย่าลืมนะครับผมว่ามันจะเป็น metastasis ก็ได้เช่นกันนะครับผมตัว metastasis นี่นะครับผมก็คือ เป็นตรงไหนได้บ้างนะครับผมก็คือมาเป็นพวก extramedullary ก็ได้นะครับผมหรือแม้กระทั่งเป็น intramedullary ก็ได้เหมือนกันคืออยู่ในเนื้อ cord หรืออยู่นอกเนื้อ cord ก็คือได้ทั้งหมดเลย หรือที่หลักๆนี่ก็คืออยู่พวกแบบ ตรง อยู่ที่อยู่ตรงแบบว่าเป็นแบบ dural ออกมา compress นะครับผม epidural ก็ได้เช่นกันนะครับผมทุกจุดเลยนะครับผม ก็บทนี้มีไฮไลท์อีกจุดหนึ่งซึ่งออกข้อสอบหลายรอบมากที่ผ่านมานะครับผมจริงๆแล้วในแบบข้อสอบหนังสือเตรียมสอบคากิลก็มีเหมือนกันนะครับผม ก็คือจะมีการเมนว่าจริงๆแล้วนิยามของ hydromyelia กับ syringomyelia ต่างกันยังไงนะครับผมก็จะมีตรงบรรทัดนี้crop มาให้ดูกันไปเลยนะครับ ก็คือ hydromyelia นะครับผมเป็นโพรงน้ำนะครับผมที่อยู่ตรงกลางของ spinal cord นะครับผม ก็คือเป็น central cavitation นะครับขณะที่ syringomyelia นะครับผม ก็มักจะเป็น eccentric cavitation มากกว่านั่นหมายถึงว่าไม่ได้อยู่ตรงกลางเป๊ะๆนะครับผมมันเกิดจากว่ามันเกิดเป็น pocket ของพวกของเหลวขึ้นมานะครับผม ก็ hydromyelia นะครับผมเนื่องจากมันเป็นของ central canal นะครับผม มันเลยทำให้มี ependyma lining นะครับผมของมันนะครับผมดังนั้นก็คือจะ หุ้มด้วย ependyma cell นะครับผม ส่วนไอ้ตัว syringomyelia นะครับเนื่องจากมันเกิดจากความดันในไขสันหลังที่สูงนะครับผม ก็เลยเกิดจากพวก chronic infarct พวกนี้นะครับผมดังนั้นพวกนี้ก็เหมือนเป็นน้ำที่แทรกเข้ามาไม่ได้มี ependyma เลยนะครับผม ก็ทั้งสองสาเหตุก็คือจะต้อง work up เสมอครับพวกมีพวก Chiari หรือเปล่า มี tethered cord หรือเปล่า พวกนี้เป็นต้นที่จะส่งผลให้ตัว cord เนี่ยมี chronic infarction มานาน หรือไม่ก็มีพวกแบบ congenital anomaly ตั้งแต่แรกเกิดได้เป็นต้นนะครับผม ต่อไปบทต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม บท สองแปดหนึ่ง นะครับ ก็คือเขาจะพูดถึงเรื่องการ treat low back pain นะครับผม ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมก็ถ้าอ่านทั้งหมดมาสรุปเลยนะครับผม ก็นะ ยูเม edition เจ็ด นะครับผม concept เลยนะครับผมก็ ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องผ่าตัดอะไรกันเนี่ย conservative ต้องพูดก่อนว่าทำแค่ไหนในแง่ของด้าน pharmacological หรือพวกแบบ rehabilitation ก็ตามนะครับผม concept ของที่บทนี้ให้มาเลยนะครับผมก็คือ การที่จะทำให้อาการหายไปทั้งหมดเนี่ยนะครับผมก็คือเป็นไปแทบจะไม่ได้เลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยอาการให้พวกแบบ conservative treatment พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่เพียงการบรรเทาอาการนะครับผม ก็คือให้สามารถกลับไปใช้ daily activity living ได้และเพิ่ม quality of life ในระหว่างช่วงนี้แค่นั้นเองนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันแค่ conservative เนี่ยไม่สามารถเอาชนะพวก natural course ของ disease ได้เลยนะครับที่มัน degenerative ไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าครับพอเราอธิบายคนไข้กับ concept แบบนี้ได้ชัดเจนแล้วนะครับ ก็จะหลีกเลี่ยงการที่ป้องกันไม่ให้เราจ่ายยาคนไข้เป็น polypharmacy มากขึ้นไปจนเกิด complication ของยานะฮะก็เวลาเราจะจ่ายยานะครับผมถ้าตามอ้างอิงตาม Youmans เขาจะดู สองแปดหนึ่งขีดสอง นะครับผมก็เขาจะให้ดู first line ก็คือให้เป็นพวกตระกูลพวก เอ็น เอส เอ ไอ ดี ก่อนนะครับ หรือ acetaminophen นะครับผมแต่ เอ็น เอส เอ ไอ ดี นี่ก็คงทราบกันดีแล้วว่าบางพวกพวก generation หนึ่งพวกนี้จะมีพวกการกัดกระเพาะได้เขาแนะนำให้จ่ายพร้อมกับ proton pump นะครับผมแต่ถ้าเป็นพวกแบบ generation สองนะครับก็อาจจะมีพวก risk ของ cardiovascular event ในบางตัวได้นะครับผมหรือ renal impairment นะครับผมไอ้พวก coronary event นี่คือต้องระวังเลยนะครับผมใช่ฮะส่วน acetaminophen นี่ก็คือเป็น level สองนะครับผมตรงนี้เป็นคือตัว proof นะเป็น paper เป็นพวก evidence base ที่ผมใส่มาให้ด้วยนะครับ ที่พูดใน Youmans นะฮะถ้าพวกนี้สุดท้ายแล้วไม่ได้ผลยาที่ควรจะเพิ่มเข้าไปตามลำดับที่สอง second line นะครับผมก็คือเป็น opioid นะครับผม อันนี้ก็พบว่าจะต้องระวังพวกแบบ induced tolerance นะครับผม tachyphylaxis นะครับผม ตรงนี้ก็คือจะต้องเป็น dose escalation เพิ่มเติมจะทำให้แบบว่าคนไข้กินมานานๆแล้วเนี่ยมันทำให้เหมือนมีการดื้อยานะครับผมพอใส่ยาเพิ่มเข้าไปกลายเป็นว่าจะมี adverse effect เพิ่มมากขึ้นนะครับผม เห็นได้ว่าพวกนี้ไม่ใช่ตัว first line นะครับผมบางคนจ่ายนี้แต่แรกคือผิดนะครับ ไม่ตอบโจทย์ตามพวก mechanism ของมันนะครับผม ส่วน subsequent line พวกนี้ไม่ว่าจะเป็น anti depressant anti epileptic ที่จะมีพวกตัวอย่างอยู่ข้างล่างนี้นะครับผม skeletal muscle relaxant พวกนี้จริงๆแล้วคือเป็น subsequent line หมดเลยเป็น third line หมดเลยนะครับผมก็คือไม่ใช่ตัวหลักนะครับผมไม่ว่าจะเป็น antidepressant ก็ตามบางคนจ่ายพวก gabapentin ก็ตามในกรณีที่เราไม่ได้เห็นว่ามีพวก radiculopathy ชัดเจนนะครับผม พวกนี้ครับผมก็คือไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นนะครับผม แล้วก็มีนี่นะครับผม benefit ของ antidepressant เนี่ยครับผม benefit จึง still controversy นะครับผมก็คือ level หนึ่งเลยนะฮะ antiemetic gabapentin นะครับผมไม่จำเป็นต้องจ่ายทุกคนที่มี degenerative นะครับผมไม่มีประโยชน์นะฮะอันนี้ level หนึ่ง proof มาแล้วนะครับผม ที่เราพูดเมื่อกี้เป็นพวก pharmacological หมดเลยนะครับผม ส่วนในตารางตรงนี้ก็จะพูดถึงเรื่องที่ว่า muscle relaxant ตัวไหนมีผลออกฤทธิ์ที่กลไกตัว receptor อะไรบ้างนะครับผม ก็อยากจะเน้นไว้ว่าใน Youmans เน้นไว้ว่าตัวชื่อ dantrolene กับ tizanidine นี่นะครับผม ที่เป็น central alpha ทู agonist บ้างนะครับผมเป็นตัวนี้นะครับผม attenuation ของ intracellular calcium release นะครับผม ตรงนี้จะ induce hepatotoxicity ได้ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับผม ต่อไปเราจะไปดูพวกอย่างอื่นที่นอกเหนือจากยากันเลยนะครับผม ก็ non pharmacological นะครับผมก็คือจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่เขาจะเก็บข้อมูลมันเก็บยากมาก เพราะว่ามันเป็นได้ตั้งแต่ให้พวกทำโยคะนะครับผมให้วิ่งออกกำลังกายนะครับ การบริหารกล้ามเนื้อนะครับบางทีนวดนะฮะนวดความร้อนใช้อัลตราซาวด์นวดได้หมดเลยฝังเข็มนะครับผมเนื่องจากมันกว้างมากนั้นการประเมินข้อมูลเลยค่อนข้างยากนะครับผมและชีวิตคนเราใช้ชีวิตไม่เหมือนกันนะครับผมเขาก็เลยเก็บ meta analysis มาหมดแล้วนะครับผมก็คือพบว่าที่สรุปมาเลยนะฮะบรรทัดแรกนะฮะก็คือการให้ active behavior therapy ก็คือเรา advice อะไรพวกนี้ไปเลยนะครับผมให้คนไข้มีการพวก behavior therapy ตั้งแต่แรกเลยนะครับผมจะมีได้ประโยชน์ช่วยเพิ่ม quality of life outcome ดีกว่านะครับ ปล่อยให้เราเขียนว่านัดเจอ rehab อีก สาม เดือน แล้วระหว่างนั้นคนไข้ก็กินยาอย่างเดียวไปเยอะเลยนะครับผม อันนี้เป็น อาร์ ซี ที ก็อันไป meta analysis ออกมาทางเดียวเลยนะฮะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือถามว่าอ้าวแล้วพอเราแวดไว้คนไข้ไปทำกายบริหารอะไรพวกนี้นะครับผม rehab พวกนี้ จะเห็นผลค่อนข้างช้า อันนี้ตามที่คนไข้พูดมาถึงนะครับ ก็คือเขาก็มีหาพยายามหา evidence base นะครับ meta analysis นะครับเขาก็พบว่าการที่จะได้เห็นผลจริงๆนะครับผม มันจะต้องทำ daily program ทั้งหมดเนี้ย total รวมกันแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย ชั่วโมงขึ้นไปนะครับผม แล้วเขาก็พบเลยว่าการทำทั้งหมดเนี่ยน้อยกว่า สี่สิบ ชั่วโมงขึ้นน้อยกว่า สี่สิบ ชั่วโมงลงไปเนี่ยเหมือนจะแทบไม่มีประโยชน์เลยด้วยซ้ำนะครับดังนั้นต้อง add ไว้ตรงนี้ให้ดีนะครับผม อ่าต่อไปดูเรื่อง interventional procedure เลยนะครับผมที่ช่วยในเรื่องนี้นะครับ ที่พูดถึงพวก facet joint injection epidural steroid injection นะครับผม ก็จะมีบางสถาบันที่ทำเรื่องนี้อยู่นะครับผม อาจารย์บางท่านทำนะฮะ sacroiliac intra-articular injection หรือบางคนก็คือใช้ อาร์ เอฟ เอ จี้พวกตัว nerve ที่มาเลี้ยง facet จะลด pain ได้เลยนะครับผม ตรงนี้นะครับผมก็คือปัจจุบันแล้วก็จะมีสองฝั่งที่ว่าช่วยคนไข้กับที่ว่าไม่ช่วยคนไข้นะฮะ แต่โดยสรุปก็คือ Youmans ก็คือคิดว่าตรงประโยชน์ของมันเนี่ยยัง unclear นะครับ ยังไม่ทราบได้นะครับผม แล้วก็ยังเป็น ongoing controversy นะครับ ที่ผมขีดเส้นตรงนี้เพราะว่าเขายังดีเบตกันอยู่นะครับ เพราะมีข้อมูลฝั่งหนึ่งคือคิดว่ามันช่วยชะลอการผ่าตัดได้บางคนว่า quality of life คนไข้ดีขึ้นนะครับผม แต่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าลองเก็บข้อมูลระยะยาวแล้วคนไข้ก็ต้องกลับมาผ่าตัดที่เวลาเดิมอยู่ดีไม่ได้แตกต่างอะไรจากเดิมเลยนะครับผม ก็ให้ทราบไว้ว่ามีoption อะไรบ้างนะครับผมว่าปัจจุบันเขามองกันยังไงนะฮะ ส่วน post operative analgesia ก็จะมีการพูดถึงอยู่บ้างนะครับ ทุกตัวที่ผมใส่สีเขียวนี่ก็คือประโยชน์ถูก prove โดย paper ตั้งมากมายนะครับ ทั้ง level หนึ่งและ level สองเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น post op ให้ พี ซี เอ opioid เป็นมอร์ฟีนเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ดีนะครับ แต่ก็ระวังนะครับว่า เอ็น เอส เอ ไอ ดี เนี่ยมันจะไปพวก inhibit prostaglandin ไอ ทู อะไรพวกนี้ทำให้ bone healing ในคนไข้ fusion แย่ได้นะครับก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับผม ส่วน epidural anesthesia นะครับผม intrathecal analgesia เนี่ยใน Youmans ก็คือแนะนำว่าถือว่าช่วยลด pain นั้นช่วยลด hospital stay ได้ดีมากเลยนะครับผมก็จัดจำไว้แล้วกันนะฮะ ต่อไปบท สองแปดสอง นะครับผมเป็น complication avoidance in spine surgery นะครับ จริงๆ แล้วใน Youmans เนี่ยจะมีบทที่พูดถึงเรื่อง spinal infection อยู่ด้วยก็ลองไปอ่านเพิ่มเติมนะครับ แต่นี่ออก basic style ไปแล้วนะครับผม ก็จะมีพูดถึง สาม topic นะครับในบท สองแปดสอง นี้ก็คือมี infection นะครับผม venous thromboembolism และ vision loss นะครับผม พูดถึง infection ก่อนเลยนะฮะเขาบอกว่าจริงๆ แล้วพอเกิดขึ้นมาแล้วมันไม่ดีทั้งนั้นนะครับผม ดีที่สุดก็คือต้องพยายามป้องกัน prevention แล้วก็ลด risk factor ตั้งแต่ก่อนผ่าตั้งแต่แรกจะช่วยดีที่สุดนะฮะ Most common pathogen ครับถ้าข้อสอบจะถามก็คงจะตรงนี้นะครับผม ก็ตอบว่าเป็น Staphylococcus aureus นะครับผมรองมาก็เป็น Staphylococcus epidermidis นะครับผม ก็เขาจะพูดถึงเรื่องการติดตามพวก inflammatory marker นะครับ ซี อาร์ พี กับ อี เอส อาร์ นะครับผม ก็ ซี อาร์ พี C-reactive protein นะครับผมจะขึ้นสูงสุดที่ สาม วันอ้างอิงตามบทนี้นะครับผม แล้วก็ลงกลับมา normal ที่ประมาณสัก หนึ่ง อาทิตย์ถึง สอง อาทิตย์นะฮะ ก็คือสมมติคือขึ้นไวนะครับ และลงไวนะครับผม ในขณะที่ อี เอส อาร์ นะครับผมจะขึ้นช้ากว่านิดนึงที่ ห้า วันนะฮะ แต่จะ ongoing ไปจนถึงกว่าจะ normal ได้คือ สามสิบ วันก็คือเดือนหนึ่งเลยนะครับผม อาจจะออกมาเป็น fact ได้ครับผมว่าอะไรขึ้นกว่าอะไรขึ้นก่อนลงก่อนนะครับผม strong risk factor นะครับ จริงๆมี risk factor มากมายนะครับ แต่ที่บทนี้บอกเกี่ยวข้องเต็มๆนะครับผมก็คือเบาหวานนะ obesity อายุมากกว่า หกสิบ นะครับผม การผ่านานนะครับผม หรือว่ามีประวัติคนไข้เคย surgical site infection นะครับผม และการทำ posterior surgical approach ตรงนี้ต้องตัดกล้ามเนื้อมากกว่าผ่าตัดมากกว่าและ complicate มากกว่านะครับผม ก็ current guideline นะครับผม ก็คือยัง recommend ว่าอันนี้รู้กันทั้งโลกนะครับผม prophylactic antibiotic ที่ฉีดก่อนลงแผลนะครับผม อันนี้ก็คือถือว่าเป็นรู้กันแล้วว่าดีที่สุดนะฮะ ก็ใช้ cefazolin นะครับ ถ้าใครแพ้ Newman ก็ recommend ว่าควรให้ vancomycin นะครับผม ก็คือก็ไม่มี evidence support นะครับผมว่าไอ้ที่การจำเป็นต้องฉีดยาต่อไปอย่างต่ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วฉีดต่อเพิ่มเติมมากกว่านั้นมีประโยชน์อะไรไหม ก็คือพบว่าไม่ได้ support ว่ามีประโยชน์อะไรนะครับผมแบบ strong นะครับผม ส่วนเรื่องเวลาที่ว่าควรจะฉีดก่อน สามสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าตลอด Youmans ก็แตกต่างกันไปนะครับผม ก็ต้องดูกันไปนะครับ บางที่ก็บอก สามสิบ นาที บางที่บอก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผม ส่วนเรื่องเอ่อวิธีที่จะช่วยลดการป้องป้องกันช่วยเกิดการ infection ที่อยู่ในตัว intra-op นะครับผม ก็สิ่งที่เขารู้กันทั้งโลกและ paper พูดแล้วก็คือการใช้ normal saline irrigation นะครับผมเขาบอกว่าจะช่วยล้างพวก blood product อะไรพวกนี้ออกไปได้ หรือไม่ก็ contamination ที่เกิดระหว่างเคสนะครับผม debris อะไรพวกนี้นะครับผมหรือเศษ bone เศษอะไรพวกนี้นะครับผมจะหลุดออกไปกับน้ำหมดเลย ซึ่งตรงนี้ recommend เลยครับดังนั้นต้องล้างน้ำนะครับผมลองมาก็คือเขาพบว่าการทำ เอ็ม ไอ เอส พวกนี้มันจะเหมือน contact มาอะไรน้อยกว่า นั่นก็ทำให้ infect น้อยกว่า บางทีก็มีการพวกทา antibiotic ลงไปหรือโรยผง antibiotic นะฮะหรือไม่ก็ใช้พวกแบบไฮไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ผสมล้างกับเบตาดีนอะไรพวกนี้นะครับผมก็รู้กันมาแต่ irrigation เนี่ยเน้นๆเลยนะครับผม ก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการใส่ drain post op นะครับมันจะช่วยลด post op hematoma incidence เฉยๆนะครับผม แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยลด infection rate ในตอนท้ายเลยนะครับผม แต่ว่ามันก็ไม่ได้เพิ่มเหมือนกันนะครับผม ก็คือบางคนคิดว่าการที่ทิ้งให้มี hematoma หรือการที่มี seroma ตอนท้ายเคสจะทำให้คนไข้ infection เพิ่มขึ้นสรุปก็คือ drain ลดแค่สิ่งนี้นะครับ ไม่ลด infection นะครับผม ก็ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเจอแล้วว่าคนไข้มี infection นะครับผมเขาก็คิดว่าคนไข้ต้องไป immediate debridement ทันทีที่รู้เลยนะครับผม แต่ว่าถ้ารอได้อย่างนี้ครับผมเขาบอกว่าอย่าเพิ่งให้ antibiotic เพราะจะไปกวนพวกเรื่องการเพาะเชื้อ culture ของตัว pathogen นะฮะ ดังนั้นก็คือ ก่อนที่จะไป debridement ก็คือเนี่ยฮะเราเตรียมยาไปให้เรียบร้อย แล้วเก็บ culture hemoculture ให้ก่อนให้เรียบร้อยหลังนั้นก็คือค่อย start antibiotic empirical ตามหลักการทั่วไปนะครับของทางการแพทย์นะฮะ แล้วพอเราเชิญผลออกเชื้อปุ๊บก็ taper down ลงมานะครับผมให้มัน specific กับเชื้อนะฮะแล้วให้ at least หก สัปดาห์นะครับผม ก็จะมีอีกประเด็นนึงครับที่เขาพูดถึงนะครับผมและจะมีพูดถึงในบทหลังๆหลังจากนี้นะครับว่าอ้าวแล้วในกรณีที่คนไข้มี foreign body อยู่ล่ะอย่างเช่นเราใส่ bone graft เข้าไป อย่างเช่นเราใส่พวก fusion เข้าไปแล้วปรากฏคนไข้ infection หลังเคสอย่างเงี้ยนะครับผม ก็จะมีพูดในบท spinal infection ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผมไปหาอ่านได้นะครับผม แต่ถ้าในบทนี้นะครับผมก็สรุปมาสั้นๆว่าเออมันก็ต้องชั่งใจระหว่างว่าถ้าเราทิ้งเอาไว้เนี่ย มันก็จะเกิด biofilm ที่รักษาไม่หายสักทีตามหลักการปกติอะไรที่เป็น foreign body ควรจะเอาออกให้หมดอย่างเช่นเมื่อเศษ bone graft อย่างเงี้ยบทก่อนหน้านู้นไม่ใช่บทนี้นะจะพูดให้เอาออกให้หมดเลยนะครับผมแต่อะไรที่เป็นเหล็กเป็นไทเทเนียมอะไรพวกนี้มันจะมีฤทธิ์เหมือนป้องกันพวกแบบ biofilm หรือการ rotting เป็นพิเศษเลยพวกนี้นะครับผม ก็คือแต่ถ้าเรารีบเอาอุปกรณ์ออกไปเลยในขณะที่มันยังไม่ฟิวชั่นในคนไข้คนนี้นะครับผมอาจจะเกิดเป็น progressive deformity มากขึ้นแล้วติดเชื้อมากขึ้นคนไข้อาจจะแย่ลงก็ได้นะครับดังนั้นเขาก็เลย recommend ในบทนี้นะครับว่าถ้า infection นะครับผม diag ใน เก้าสิบ วันตั้งแต่ผ่าครั้งแรกนะครับผมเขาก็เลยแนะนำว่าถ้าคนนี้ fusion ไปแล้วนะฮะก็ให้ทำ debridement อย่างเดียวแล้วเก็บฮาร์ดแวร์เอาไว้นะครับผมรอให้มันฟิวจนเต็มที่แล้วค่อยเอาออกนะครับผมแบบนี้จะดีกว่านะครับผม เพื่อดูoutcome โดยรวมนะฮะ ต่อไปพูดถึง venous thromboembolism นะครับผมก็เช่นกันฮะถ้าเกิดแล้วก็ไม่ดีและ life threatening นะครับผมก็ป้องกันดีที่สุดนะครับผม ก็ strong risk factor นะครับผมก็เป็นการผ่าตัดที่ combine anterior posterior surgical approach นะครับก็แปลว่าผ่านานและ complicate นะครับผม หรือการผ่านานเกินกว่า สี่ ชั่วโมงนะครับ และ medical morbidity ค่อนข้างเยอะนะครับผมอย่างเช่น chronic anemia diabetes นะครับผมเบาหวาน heart failure renal failure นะฮะ ก็คือใน UPenn บทนี้นะครับผมอันนี้ก็จะอาจจะแปลกๆหนึ่งลองอ่านนะฮะเขาพบว่าการทำ venous Doppler ultrasonography นะครับผม ก็คือให้ทำในทุกคนที่เราสงสัย อันนี้เข้าใจแล้วนะฮะ แต่ว่าเขาจะมีพูดถึงเรื่องที่ว่าการทำ surveillance Doppler study นะครับผมภายใน หนึ่ง สัปดาห์ในช่วงที่ admit อยู่ อย่างเช่นก่อนผ่าหลังผ่าอะไรพวกนี้นะครับผมเขาก็เหมือนแบบ surveillance เนื่องจากบางทีเราสังเกตอาการยากถูกต้องไหมนะครับผมขาบวมไม่บวมคนไข้ปวดไม่ปวดเป็นต้นนี้อาจจะถูก obscure ด้วยการที่แบบคนไข้ปวดหลังปวดอะไรพวกนี้ครับผมแล้วคนไข้ก็คือยัง mobile ไม่ได้นะครับผมเขาก็พบว่าการที่ทำ surveillance ไปเลยเนี่ยจะช่วยลด rate ของ mortality เนื่องจากเป็น early detection pulmonary embolism ได้นะครับผมก็คือเจอ ดี วี ที ตั้งแต่เนิ่นแล้ว treat เลยนะครับผมนี่ Youmans มาเขียนไว้โดยละเอียดเลยนะฮะ แล้วก็หลักการที่ว่าตามในพวก เอ ซี ซี พี guideline เรื่องที่ป้องกัน วี ที อี นะฮะเขาจะพูดกันว่าจริงๆจะมีการให้ mechanical ก็คือพวกตัว intermittent balloon pump ที่ใส่ตรงขานะครับผมหรือไม่ก็เป็นพวกแบบ pharmacological ที่ให้ enoxaparin half dose พวกนี้นะครับผม ก็คือเขาบอกว่าควรจะให้ในทุกคนที่มีความเสี่ยงนะครับผม แต่ก็จะมีบางคนหลายคน concern นะครับผมว่าอ้าวอย่างนี้ถ้าเป็นคนความเสี่ยงอย่างเงี้ยเห็น spinal cord injury อย่างนี้ก็ ห้า คะแนนใน เอ ซี ซี พี guideline แล้วเนี่ยมันก็ต้องให้พวก pharmacological prophylaxis ทุกคนนะฮะ แบบนี้มันจะทำให้มีเลือดออก post op หรือเปล่านะฮะซึ่งว่า epidural Spinal bleeding post op เนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างซีเรียสนะครับผมและทำให้คนไข้น่าจะมี morbid มากกว่านะครับผม ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยยังมีการถกเถียงกันอยู่บ้างนะครับผม แต่ใน paper เอ เอ ซี พี recommend ให้ให้นะฮะ อย่างเช่นอ่ะ North American Spine Society เนี่ยเห็นแตกต่างนิดนึงเขาคิดว่าอ่ะ mechanical เนี่ยมันไม่เสียหลายคนให้ทุกคนอยู่แล้วนะครับผม แต่ไอ้ chemoprophylaxis เนี่ยครับผมที่ว่าพวก enoxaparin เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ เนื่องจากยังไม่มี study ที่เป็น large scale บอกว่ามันจะเป็น safety ให้ตอนไหนได้ชัดเจนนะครับผม ดังนั้นก็คือคิดว่าให้ดูเป็นรายๆไปนะครับผม แล้วก็แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับเขาพบว่าการให้ low molecular weight heparin ในตั้งแต่ post op day หนึ่ง risk for bleeding complication เนี่ยก็คือค่อนข้างต่ำดังนั้นคนไหนที่จำเป็นต้องให้จริงๆเนี่ยครับความเสี่ยงสูงนะฮะ อันนี้ให้ได้ไม่จำเป็นต้องกลัวขนาดนั้นนะครับผม แต่ก็ไม่ใช่ว่าให้routine ทุกเคสนะฮะ อันนี้ไปดูส่วนข้างล่างนะครับ อันนี้คือถ้าเจอแล้วว่าคนไข้เป็น ดี วี ที แล้วนะครับผม ก็คือต้องให้ anti coagulant นะครับผม เพื่อให้ถามว่าเพื่ออะไรก็คือเพื่อจะป้องกันไม่ให้มัน propagate มากขึ้นนะครับผม หรือ throw เป็น พี อี นะฮะนี่คือ key ของการ treat ดี วี ที นะฮะ ดังนั้นเนี่ย มันจะมีข้อห้ามตรงที่ว่าถ้าคนไข้มี contraindication อย่างเช่นเพิ่งผ่าตัดมาใหม่ๆเลยนะครับผม หรือมีการ bleed ในหัวหรือใน spine พวกนี้ครับผม เขาก็จะเป็น contraindication ในการให้ anticoagulant แต่ว่าเราป้องกันเราอยากจะให้เพื่อไม่ให้มันกลายเป็น พี อี ถูกต้องไหมล่ะครับ ดังนั้นนะครับผมก็คืออาจจะมีoption ที่ว่าให้ intervention หรือ vascular นะครับผมไปใส่ inferior vena cava filter นะครับผม ตรงนี้จะช่วยป้องกันได้นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือคนไข้ที่ post op ทันทีเนี่ยแล้วเรารีบให้ molecular weight heparin เนี่ยมันจะ high risk ของการเกิด spinal epidural hematoma ได้นะฮะ แต่ถ้าคนไข้คนนั้นนี่แยกกรณีแล้วนะฮะก็เกิดเจอว่าเป็น พี อี แล้วนะครับผม อันนี้เราไม่รอนะครับผม เพราะว่ายังไงก็ต้องให้ anticoagulant as soon as possible เลยนะครับผม ASAP นะครับผม แล้วก็อาจจะให้ treatment เป็น สามถึงหก month period เลยนะครับผม สามถึงหก เดือนเลยนะฮะ ก็คือ พี อี นี่ค่อนข้าง life threatening ได้ ถ้าทิ้งเอาไว้ได้นะครับ ต่อให้เล็กแค่ไหนก็ตามนะครับผม มันอาจจะ propagate ต่อนะครับ แล้วกลายเป็น massive พี อี และคนไข้ associate กับ mortality ที่สูงมาก และ complication ที่แย่นะครับผมดังนั้นต้องแยกกรณีให้ดีนะครับ เป็น ดี วี ที เฉยๆนะฮะ กับเป็น พี อี ไปแล้วนะครับผม อันนี้อันตรายนะครับผม ต่อไปอันสุดท้ายนะครับ จะพูดเรื่อง vision loss นะครับผม หรือที่เขาเรียกกันว่า post operative vision loss นะครับ พี โอ วี แอล นะครับผม จริงๆนี่ Youmans นะครับผมเขาก็บอกว่ามันเจอบ่อยไหม จริงๆก็คือเจอแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ risk แค่นั้นเองนะครับผม จริงๆ subtype มันมีอยู่ สี่ อย่างครับ ตาม mechanism การเกิดมันนะครับผม ก็คือเวลาคนไข้นอนคว่ำทำนะฮะ ก็คือเขาบอก ocular injury แหละ มันกดกับเจลที่วางหัวคนไข้นะครับผมเลยทำให้แบบมี corneal abrasion บ้างอะไรพวกนี้นะครับผม กดลูกตาจนเลือดมันเลี้ยงแย่นะฮะ เขาก็พบว่าตรงนี้มันยังมีทำให้ตามัว post op ได้แต่มัน self limited นะครับผม ก็คือมัน มันจะไม่รุนแรงไปกว่านี้ มันจะดีขึ้นได้นะครับผม อีกอันหนึ่งก็คือเป็น central retinal artery occlusion นะครับผม อันนี้คือเกิดจากการ thromboembolic เลยนะครับผม ก็คือซวยล้วนๆเลยนะครับผม มาที่ตัว optic nerve นะครับผม ophthalmic artery พวกนี้นะฮะ ส่วน cortical blindness นะครับผม ก็คือเป็นการที่ occipital lobe infarction ไปเลยนะครับผม ก็คือไอ้ตรงนี้เขาพบแล้วว่ามันสัมพันธ์กับ intraoperative บี พี drop event นะครับผม เช่นเสียเลือดมากไปแล้ว บี พี drop เนี่ยนะฮะ เลือดจะไปเลี้ยงตรงนั้นไม่ดีทำให้คนไข้แบบว่า มี occipital blindness ได้ พวกนี้ต้อง detect ด้วย เอ็ม อาร์ ไอ นะครับผม ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเป็น ischemic optic neuropathy นะครับผม ก็คือเกิดจากพวกนี้ขาดเลือดขึ้นมาเลย ส่วนใหญ่จะเกิดที่ตรงบริเวณกลางในเบ้าตานะที่ความดันสูงสุดนะฮะผมเขาเรียกว่าเป็น posterior ไอ โอ เอ็น subtype นะครับผมในกลุ่มนี้อีกทีหนึ่งนะฮะที่เจอบ่อยที่สุดนะครับผม ก็คือเป็นส่วนที่ อยู่ mid orbital region ของ optic nerve ก็คืออยู่หลัง retina ไปนะครับผม แต่ก็อยู่ก่อนที่จะเข้า intracranial นะครับผม ตรงบริเวณนั้นจะเป็นส่วนที่ pressure สูงที่สุดเลยนะฮะ การเกิดสาม subtype เนี่ยครับผม devastating นะครับผมก็คือทำให้ตาบอดได้นะผมมาผ่า spine อยู่ดีๆนะฮะ risk factor ที่พบแล้วก็คือการเกิดทางผ่าท่าคว่ำนะครับผม และก็การผ่าที่ complexity of surgery นะครับผมก็คือผ่าซับซ้อนผ่านานผ่าเสียเลือดเยอะนะครับผม ก็คือดังนั้นเนี่ย Youmans เลย recommend ว่าไม่ว่าจะการผ่าพาดผ้าคว่ำยังไงนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้หัวคนไข้กดเบียดกับนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้นะครับผมไม่ว่าเจลอะไรเงี้ย เขาก็เลยคิดว่าเนี่ยควรจะใส่ Mayfield นะครับผมเขาก็เลยพบว่าเนี่ยนะครับคน precision คนไข้ที่ไม่ใส่ Mayfield นะครับผมจะพบว่าเจอ incident เรื่องนี้มากกว่าคนไข้นอนหงายนะครับผม แล้วก็คนไข้ที่เป็น พี โอ วี แอล นะครับผม vision loss เนี่ยครับผมจะเจอได้ สาม เท่านะครับผมสูงกว่าคนไข้ที่ทำในคนไข้ที่ทำ spinal fusion นะครับผมมากกว่าคนไข้ที่ทำ decompression เฉยๆเองก็คือสมมติคือ complexity ของ surgery มีผลนะครับผมทำนานทำเยอะทำ bleed นะครับผมอันตรายมากนะฮะ ก็ถ้าสมมติเกิดเรื่องขึ้นมาก็คือควรจะ consult คุณหมอตานะครับผมให้มาช่วยดูนะฮะ แล้วก็ให้ เอ็ม อาร์ ไอ brain ด้วยนะครับผมดู cortical blindness มี infarct หรือเปล่านะครับผม ก็โดยสรุปรวมๆ advice คนไข้ว่าไงนะครับ บอกว่าแย่ครับผม มัน minimal recovery คือแทบไม่ recovery อะไรพวกนี้เลยครับดังนั้นเป็นค่อนข้างเป็น serious complication เลยนะครับผม ส่วน treatment goal นะครับผมก็เนื่องจากป้องกันดีที่สุดนะฮะถ้ามันเกิดเรื่องขึ้นแล้วเราก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อ improve perfusion ฮะไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ คล้ายๆเหมือนแบบให้ volume ให้ดีนะครับผม control บี พี ให้ดีนะฮะแล้วก็ติดตามดูนะครับ เพื่อหวังว่าเลือดจะไปพวก collateral จะไปช่วยเลี้ยงมากขึ้นนะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับ outcome ออกมาก็ poor อยู่ดีนะครับผมดังนั้นในบทนี้เลยจะเน้นนะฮะนี่Youmans บทนี้นะสองแปดสอง recommend นะฮะ ก็คือให้ใช้ Mayfield ไปเลยครับผมทำให้หัวของคนไข้และตาของคนไข้ท่าคว่ำมันลอยไปเลยครับผมไม่กดกับอะไรเลยนะฮะ แล้วก็จะได้จัดหัวคนไข้ด้วยนะครับผมว่าให้ตัว orbit เนี่ยอยู่เหนือเลเวลของหัวใจข้างขวาบนนะครับผมเพื่อลด venous congestion นะครับผมและไม่ให้โดนกดอะไรนะฮะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าพิจารณาแล้วว่าจะต้องผ่านานเกิน หก ชั่วโมง หรือจะเสียเลือดมากกว่า หนึ่ง ลิตรนะฮะ ก็ให้หยุดการผ่าตัดและทำ staging procedure นะครับผมก็คือเว้นไว้ทำครั้งหลังนะครับผม แล้วก็ colloid solution นะครับผม ก็คือให้ใช้ได้ด้วยนะครับผมยกเว้นจากให้คริสตลอยอย่างเดียวนะครับผม อ่าครับ ก็จบแล้วนะครับผม ครับไปทบทวนกันได้นะครับ